กล้องวงจรปิดนะคะ บันทึกวิดีโอแบบภาพสีนะคะ ภาพคมชัดไม่ฟุ้งไม่เบลอ แล้วก็มองเห็นภาพได้ในระยะไกลค่ะ กล้องวงจรปิดรุ่น เอช เอฟ ดับเบิลยู หนึ่งสองสามเก้า ที พี เอ แอล อี ดี นะคะ รุ่นนี้นะคะจะเป็นกล้องวงจรปิดรูปทรงกระบอกค่ะ Starlight เอช ดี ซี วี ไอ นะคะ แล้วก็ความคมชัดอยู่ที่ สอง ล้านพิกเซล มีไฟ แอล อี ดี ช่วยส่องสว่างได้ถึง ยี่สิบ เมตรนะคะ ขนาดของวิดีโอที่บันทึกได้นะคะ จะเป็น สามสิบ frame per second นะคะ หรือว่า หนึ่งพันแปดสิบ พี และยังมีสายสัญญาณที่สลับได้นะคะ อย่างเช่น สาย ซี วี ไอ ซี วี บี เอส เอ เอช ดี แล้วก็ ที วี ไอ ค่ะ โดยตัวกล้องวงจรปิดนะคะ มีไมโครโฟนในตัว และตัวเลนส์หน้ากล้องคงที่แบบ สองจุดแปด มิลลิเมตร แล้วก็ สามจุดหก มิลลิเมตรนะคะ และยังได้รับมาตรฐาน ไอ พี หกสิบเจ็ด ค่ะ กล้องวงจรปิดรุ่น เอช เอฟ ดับเบิลยู สองสองสี่เก้า เอส ที เอส ไอ แอล นะคะ กล้องวงจรปิดรุ่นนี้จะเป็นแบบ Smart Duo Network Camera ค่ะ มีความละเอียดของภาพอยู่ที่ สอง ล้านพิกเซล ตัวเลนส์คงที่แบบ สองจุดแปด มิลลิเมตร แล้วก็ สามจุดหก มิลลิเมตรนะคะ มีระบบเซ็นเซอร์มาให้ และยังมีเทคโนโลยีบีบอัดภาพแบบ เอช สองหกห้า บวกค่ะ เทคโนโลยีช่วยส่องสว่างไฟ ไอ อาร์ ได้ถึง สามสิบ เมตร แล้วก็มีเทคโนโลยีบันทึกภาพสีได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ สามารถบันทึกภาพย้อนแสงระบบ ดับเบิลยู ดี อาร์ หนึ่งร้อยยี่สิบ ดี บี นะคะ มีไมโครโฟนในตัวด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะ ตัวกล้องยังบันทึกการใช้งานลงใน Memory Card หรือว่า เอส ดี Card ได้ถึง สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์นะคะ แล้วก็ได้รับมาตรฐาน ไอ พี หกสิบเจ็ด ด้วยค่ะ กล้องวงจรปิดรุ่น Smart Duo Network Camera หรือว่าจะเป็นกล้อง ไอ พี Camera นะคะ รุ่น เอช ดี ดับเบิลยู สองสี่สี่เก้า ที พี เอส ไอ แอล นะคะ รูปทรงกล้องวงจรปิดแบบ Eyeball นะคะ ความละเอียดของภาพอยู่ที่ สี่ ล้านพิกเซลนะคะ มีระบบเซ็นเซอร์หน้ากล้องมาให้ ตัวเลนส์คงที่แบบ สองจุดแปด มิลลิเมตร แล้วก็ สามจุดหก มิลลิเมตรค่ะ ไฟ ไอ อาร์ สามสิบ เมตร แล้วก็ไฟ แอล อี ดี อีก สามสิบ เมตรนะคะ ช่วยส่องสว่างในภาพ สามารถถ่ายภาพได้ในตอนกลางคืนนะคะ แล้วก็ยังสามารถถ่ายภาพย้อนแสงได้ด้วยระบบ ดับเบิลยู ดี อาร์ หนึ่งร้อยยี่สิบ ดี บี ค่ะ มีการบีบอัดภาพแบบ เอช สองหกห้า บวกนะคะ บันทึกการใช้งานลงใน Memory Card ได้สูงสุด สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ และยังได้รับมาตรฐานการกันน้ำกันฝุ่นด้วย ไอ พี หกสิบเจ็ด นะคะ กล้อง Smart Duo Bullet Camera นะคะ จะเป็นรุ่น เอช เอฟ ดับเบิลยู หนึ่งพันห้าร้อย ซี เอ็ม พี ไอ แอล เอ นะคะ กล้องวงจรปิด Smart Duo Light เอช ดี ซี วี ไอ นะคะ ความคมชัดอยู่ที่ ห้า ล้านพิกเซล อัตรา frame rate สามสิบ frame per second สามารถเลือกสี่ระบบการใช้งานนะคะ เอช ดี ซี วี ไอ เอช ดี ที วี ไอ เอ เอช ดี แล้วก็ ซี วี บี เอส นอกจากนี้ยังเลือกเมนูการใช้งานได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น ดี ดับเบิลยู ดี อาร์ เอช แอล ซี บี แอล ซี แล้วก็ ที ดี เอ็น อาร์ ค่ะ รองรับไมโครโฟนในตัวนะคะ สามารถบันทึกภาพสีแล้วก็ขาวดำได้เลย ตัวกล้องนะคะ สามารถใช้งานร่วมกับ เอ็กซ์ วี อาร์ Vincent ขนาดตัวเลนส์หน้ากล้องคงที่แบบ สองจุดแปด มิลลิเมตร แล้วก็ สามจุดหก มิลลิเมตรนะคะ ตัวกล้องวงจรปิดรุ่นนี้ยังกันน้ำกันฝุ่นนะคะ กล้องวงจรปิด iBall Camera รุ่น เอช ดี ดับเบิลยู หนึ่งห้าศูนย์เก้า ที พี เอ แอล อี ดี นะคะ ความละเอียดของภาพ ห้า ล้านพิกเซลนะคะ อัตรา frame rate ยี่สิบ frame per second รองรับ สี่ ระบบการทำงานอย่างเช่น เอช ดี ซี วี ไอ เอช ดี พี วี ไอ เอ เอช ดี แล้วก็ ซี วี บี เอส ตัวกล้องวงจรปิดนะคะ บันทึกวิดีโอแบบภาพสีได้ด้วย มีแสงไฟสีขาวนะคะ ช่วยส่องสว่างภาพในตอนกลางคืน และยังกันน้ำกันฝนนะคะ กล้องวงจรปิดบันทึกภาพสีทั้ง ห้า รุ่นที่น้องฝนได้รวบรวมมาเลยนะคะ เผื่อใครสนใจทักมาสอบถามกันได้เลยค่ะ วันนี้น้องฝนขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ